หางนกยูงจะไปจิกหู มีหมดนะครับ ตัวเล็กๆลูก
ซ่อนหยังอะซ่อนหยัง คือบ่ซื้อเอา
มือใส่มือ
ใช้มือนะแบะใช้มือ
อ๋อ
นี่บ่
เออทางใต้ทางใต้บ่ต้องยกมาสูงมาทีนี้
นี่นะบ่
นี่นี่บ่
เออ เออ
ละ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 ค้างไว้
มีมีกุ้งมีอย่างนำบ่เนี่ย
มันบ่มีได้กุ้งค่ะ เป็นมันนั่นเหนียว
อ๋อส่วนเหนียวนี่เนาะ
นี่นี่เอาไปแกงเนาะ
มีกระดำตัวแกง
เออ
อ้ออ้อ
ลางคนก็ไปก้อยลวกแล้วก็ก้อยกินดิบแบบแต่
โอ้ย เออ
เอาเอาเอาออก
เอาก่อนตั้งหน่อย
โอ้โอ้โอ้มันสิติดมานำเด้อนี่
เออไปไปอืม
อืมนี่นี่นี่จีเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ค้างไว้ด้วยแม่
อืม
ค้างไว้ค้างไว้
โอ้.